สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พี่น้องปังไปสุขุสุขคนมื้อนี้พาพี่น้องมาเป็นบรรยากาศเด้อตีร่างกายเด้อ
<laughs>
มองทางเพียงได้แล้วพี่น้องเอายกไปเอายกไป
ง่ายลังกลุ่ม
ตอนนี้เวลาจักโมงวะ
<laughs> ห้าโมงสิบนาท
ห้าโมงตะเว้นก็นั่งแง่งหนาเด้อพี่น้องเด้อกะสิเห็นแบบว่า
ี วัน
เป็นย้อนแสงเนาะแปลกๆเออบ่มีไฟนะพี่น้องนะ
วันนี้ไม่มีไฟนะครับ มารถเปิดประทุนวันนี้
มื้อนี้สิพาพี่น้องอันมาอั่นฟังเสียงอันนกเว้ากันนะพี่น้องเสียงยามมื้อแลงตะเว้นนะ
<laughs>
อ่ากินอิหยังก็น้ำปลาหวานนะคะพี่น้องเมืองโอ้ยน้ำลายแตกเอามื้อนี้อั่นได้ตะลิ่งปิงมาพี่น้องเอาบ่พูดฟังทำเพลงเอาโซยตะละละกันนะ ข่อยน้ำลายแตกพี่น้อง
คอยลองดูที่มันเป็นยังไง
นี่
ไม่เคยกิน
มันเข้ากับน้ำปลาหวานมาก
นี่เราก็ไม่เคยกินมาก่อนนะครับ
อุ้ย
แม่
อืม อืมอุ้ย อืมมันคือไงแท้
โอ้ เปรี้ยวแท้
อื
อืม
ม สมแห้ง
อืม
ต้องคุยน้ำปลาหวานหลายๆ
อืม
เออ สมไม่ดีว่ะ เวลากินของสมกินยังไงให้สวย ยากนะ ป้าต้องจิ้ม
สุดยอด
จิ้มน้ำปลาหวานเยอะๆพี่กุ้งตัวบักไง
โอ้
น้ำปลาหวานสูตรโบราณนะคะพี่น้องจ๋า
มีสตรอเบอรี่กัน
ใช้อ่าน้ำตาลมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้องจ๋า
เยอะ
เอกลักษณ์ของอัมพวานะคะ โอ้
ไอ้ยะ
อืม
เอาสตรอเบอรี่จิ้มน้ำปลาหวานเยิ้มเยิ้มจ้าเอ้ยมันเหนียวมันเหนียว มันเหนียวมันเหนียว
อืม
อร่อยอันนี้ก็อร่อยอ่ะ
เข้ากันไหม
มันก้าวกันกันอ่ะ
อืม
อืม
สมกระแทกใจดี
เวลาเราร้อนเรามาเจอนี่ แหมสดชื่น ไอ้ยะ สุดติ่ง มันเปรี้ยวร้อยนะ ไม่ได้เปรี้ยวธรรมดาดิ ต้องบอก
ตาหวานเลย
บอกเปรี้ยวเปรี้ยวดิ
นี่ ข้นๆเหนียวๆสิแหละน้ำปลาหวานของแท้ บ่หวงเครื่อง
มันจำน้ำมันเปรี้ยว
เข้ากับมะม่วง
สุดยอด
ม่วงแค่อิ่มมาก
ก็ใจกุ้งมากนะ
อืม
กุ้งตัวเล็กๆอ่ะเพียบเลย
หอม มั่ง
อือหือ
ดูปลาดิกุ้งมาเลยเลย ทั้งกุ้งเล็กกุ้งใหญ่
เพียสุดยอด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคอยเชียวเข้าปากเดี๋ยววันนี้มันคือหน่อยดีแท้
ก้อยก็เพิ่งตั้งตั้งตั้งแต่โตมันก้อยก็เพิ่งกินครั้งแรกอันนี้นะเพราะก้อยไม่เคยได้กินอันนี้
อืม ฟ้าพูดจริงเหรอ
อืม ก้อยก็ไม่รู้รสชาติเป็นอะไรอ๋อเป็นอย่างงี้
อืม ผมกินบ่อยมาก
อืม ถ้ามันจะเปรี้ยวกันไง อ่า อ่า กินอันนี้สักตีแล้วกัน อันนี้มันไม่เปรี้ยวไงมันมันจะหวานอมเปรี้ยวไงแต่อันนี้มันเปรี้ยวอย่างเดียวเลย
อืม มันเข้ากันค่ะก็อัน อันนี้พี่น้อง
อืม มะม่วงแล้วนี่มาสวยๆ
อืม เวลาคุยกับน้ำปลาหวาน คุยหลายๆพี่น้องมันค่อยแซ่บ
คุยมันเลยนี่กระปุกหนึ่งนี่ กระปุกหนึ่งครึ่งโลนะ
อืม
อื
อยู่นามันอากาศเย็นเนาะ
อืม ดีกว่าอยู่บ้านเยอะเลย
อืม
อยู่บ้านร้อนแล้วลมพัดอื
อืม
ที่นี่นี่ชัดเจนพัดมานี่ยังเย็นเลย
เย็นเย็นซอยวอยไหมพี่น้อง
อืม รอบนี้มาอร่อยมาก
เวลาพี่น้องสั่งอ่ะ
มะม่วง
มะม่วงแช่อิ่มเนี่ย อีหล่าสิเปิดออกจากโอ่งนี่พี่น้อง เปิดออกจากโอ่ง แพ็คต่อครั้งเลยนะคะบ่ได้แพ็คไว้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าต้องการอยากให้พี่น้องได้แบบว่า ฟูไม่นิ่มไม่เละเกินไปนะพี่น้องรสชาติมันก็จะ ไม่เปลี่ยนเนาะป้าเนาะ ออกจากโอ่งใหม่ๆเลยพี่น้องแซ่บรอบนี้บอกการันตีเลย
ตั้งตั้งปุ๊บ เอาจากโอ่งมันใส่แพ็คส่งอย่างนี้เลย
อืม
วันบายวันเลย ยายกล้องไม่แน่นอนเอี่ยมกิ๊บ
เพราะว่าแม่ที่อืมเพิ่นเฮ็ดให้หลาบ่ว่าจะเป็นมะขาม ไร้เม็ดนะคะมะขามแช่อิ่มไร้เม็ด มะม่วง ออกมาเป็นโอ่งได้เลยพี่น้องได้รอบนี้นะ มันต้องคอยแบบว่าฟูนะพี่น้องมันค่อยแซ่บ
เราไม่ให้แพ็คแบบนี้มา
อืม
เดี๋ยวแพ็คเอง
อืม
เอาแบบสดๆเลย
เปิดโปรโมชั่นนะคะ หลายคนถามว่า โอ๊ยเปิดโปรให้แม่แน่เปิดโปรให้พี่หน่อยค่ะ เปิดโปรให้หนูหน่อยค่ะพี่ขา
โอ้
น้ำปลาหวานสูตรโบราณนะคะ ใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเจ๊สีนะคะ ราชบุรีนะคะ เป็นคนผลิตทำให้นะคะ พี่น้องจ๋าเนี่ย ขนาด ห้าร้อยสิบ กรัมนะคะ พี่น้องจ๋ากระปุกใหญ่ที่สำคัญนะคะ เครื่องแน่นมาก กุ้งน้อย กุ้งใหญ่บักหลาย แน่นมากๆนะคะ หอมรสชาติดีนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะ แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะได้มะม่วงแช่อิ่มไปพร้อมกันนะคะ ราคาพิเศษเปิดโปรนะคะ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ บาท จัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะ ได้สองอย่างไปได้เด้อพี่น้องเด้อปกติราคาอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ บาทนะคะ การันตีความแซ่บเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ทักแชทหรือโทรเข้ามาได้นะจ๊ะหน้าข่อยคือแปลกๆว่ะเนี่ยเห็นไหมแสงตะเวนมันแยงหน้า หน้ามันก็เลยเป็นเหล่ๆไหม
ไม่หรือปันนี้เลยธรรมชาติ
เหรอแม่เลี้ยธรรมชาติลงโทษข่อย
<laughs> ธรรมชาติดูสิ
ข่อยก็อยากผู้ดีผู้งามนะสัว
มันไม่มีไฟนะตรงหน้าไม่มีปลั๊กไฟอะไม่รู้เอาแบบหรือแบบนี้เลยกับ
ถึงค่อยสิเป็นสาวอันอีสานอยู่แต่เฮียนอยู่แต่โคกอยู่แต่นานะพี่น้องแต่ข่อยก็อยากผู้ดีผู้งามเด้ ปาจะได้ไม่เป็นเหล่สาวไง ปา
ดูหน้าก้อยก่อน เย้
บ่ เว้าเรื่องเล่สาวมีเที่ยวหนึ่ง นางอยู่ในห้อง กำลังตอบคอมเมนต์นะพี่น้องนะ นางเลื่อนโทรศัพท์นางลืมบ้านเมียอยู่ในห้องน้ำตั้งไหนบุ นางเลื่อนโทรศัพท์นางไปค้างอยู่หน้าจอเฟซบุ๊กผู้สาวไหมพี่น้อง รู้ไหมว่ารูปอะไรผู้สาวอันยืนซ่องเจ้าของอยู่กระจกท่าใดหัวพี่น้อง อันเอาผ้าปิดข้างหน้าไว้ดิ เห็นตาดาก ยืนถ่ายรูปเจ้าของอยู่ในกระจกเห็นตาดากเลยคอยก็ไปมึงดูเลยนะอยากดูดากบอกค่อยเดี๋ยวค่อยเปิดดากให้ดู เจ็บใจแห้งพี่น้องจากนั้นนะ หลายนะจมปล่อยจมดาวถูกมือเลยอยากจะดูดากทำไมไม่บอกหนูเดี๋ยวหนูเปิดดากให้ดู ข้างที่หน้าจอพี่น้องเต็มหน่วยตาหลายเลยเว้ย ถึงดากค่อยจะแตกลายแต่ค่อยก็มีแผนที่นะสมบัติในนั้นนะพี่จะบอกให้ ขำๆด้วยพี่น้องเด้อ
มันเปรี้ยวแซ่บแต่ว่า
หนูกินเปรี้ยวๆเผื่อหนูจะท้อง
เหรอ
<laughs> สิได้ว่าลูกกันเลย อืม
โอ้ยตัวใหญ่นี่ขึ้นมาเด้อตัวใหญ่ๆนี่ อืม อืม
อื ม ทาแลบลิ้น
อืมกลัวมันหก
ดีไม่ตวัดแบบคำล่าม
อืม
อืม
มันเปรียบชุดยอดเลยว่ะ <laughs>
อืม ปาดปาดดูตัวตัวนี้ หน่วยตะลิ่งปิงดูพี่น้อง อวบอันซะเหลือเกิน ป้าดูนะดูนะ ป้าดูหนูนะ
โอ้ย
ดูหนูจะปาดเมืองกุ้ง พี่น้องเมืองข่อยเด้อเมืองเมืองเมืองหน้าตาข่อยเด้อ
กุ้งแน่นๆ
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้ อืมอืม
อืมน้ำตาแตกเลยจ้ะ อืม ตะลิงปิงนี่โคตรพ่อโคตรแม่เปรี้ยวเลยนะบอกตรง
อืม เปรี้ยวมาก เฮ้ย
โอเคค่ะ
เปรี้ยวสะดุ้งอ่ะ โอ้ยลื่นลื่นลื่น
เขาว่าเปรี้ยวกว่ามะนาวอีกนะ มันเปรี้ยวแบบ
มันไม่
ปี๊ดอ่ะ
มันไม่เหมือนมะนาวเนาะมันเปรี้ยวแบบยังไงอะ จำฉ่ำน้ำอ่ะ
อืม คือน้ำมันไหลมาเลย
อืม น้ำตาไหลเลย
ขอกินต้องทำอุ้ยอืม
บอกแล้วต้องมีสมาธิในการถ่ายด้วยเวลานั่งกินน่ะ ห้ามหายใจแรงเดี๋ยวมันตีลังกาไปข้างหลัง
ตีดิเหรอเมื่อกี้เกือบ
ตีไปกระลักนะมีเฮ บาย เปรี้ยวว่ะ
ปลาต้องจิ้มใส่น้ำปลาหวานเยอะๆ
อะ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 
เอ่อเจ้าคือจิ้มแห้งเนี่ย อืม แม่บอกว่ากินให้เบอร์เดอร์ตะลิ่งปิงอ่ะอุตส่าห์ไปหาซื้อมาโอ้โห้
โอ ถ้ามาต่างชาติปนี้คืนนี้ก็จองห้องน้ำนี่ครับ
สิบหน่วยนี่ก็ยังเกรงใจอยู่พี่น้องมันสมค่ะอีหลี
เหงื่อแตกเลยนะ เปรี้ยวน้ำน้ำตาไหล
กินกับสตรอเบอรี่ กินกับมะม่วง
โอ้เนี่ย
ใช่อิ่ม มันไปน้ำกันได้ดีมากเลย
มันสุดยอดว่ะ
หรือมะม่วงสดก็ได้นะมะม่วงสดก็เข้ากัน
อืม
แต่สำหรับหลานนะหลานมากินกับสตรอเบอรี่ครับอันนี้ลองกินดูนะมันเข้ากันนะ
ใช่เหรอ
คือมันเปรี้ยวพอดี ตัดกับความหวานความนัวของอ่าน้ำปลาหวานเนาะป้าเนาะ
อืม
นี่มึงเจ้าต้องคุยจังซี่ มันเอาคอยสิไปน้ำกันได้ดี อืม
มันจะเปลี่ยนตอนไหนเปลี่ยนน้ำตาไหม โอ้ สุดยอด
อืม ค่อยพูดเรื่องเจ้าดูลูกค่อยจริงๆมันยังวนเวียนอยู่ในสมองค่อยอยู่เลยเนี่ย พอก่อน <laughs> มันไม่ออกจากหัวหนูเลยไม่น่าพูดเลย อารมณ์เสีย <laughs>
มันก็เปรี้ยวคักเปรี้ยวแน่
แซ่บหลาย กุ้งบักหลาย
อืม
อืม กินเปรี้ยวมันทำไมต้องเหงื่อออกด้วย
มันร้อน ลมมันไม่พัด อย่างเดียวมันพัดอยู่เลยกำลังชมมันอยู่แป๊บเดียวตอนนั้นแหละมันหยุดเลย
อืม น้ำปลาหวานนี่มันฉ่ำดีเนาะ
หวานหวานแบบนั้นไง
อืม
มันไม่หวานเหมือนใส่น้ำตาลทรายอ่ะมันก็เลยอร่อย
อืม
มันไม่มันไม่เลี่ยนไม่บาดคอ
ใช่ อืม
ให้ไปตั้มอีกก็ไม่ได้แบบนี้ บอกเลย
อี
รสชาติไม่เหมือน อันนี้สูตรต้นตำรับเขาเลยมาทำดีมาก
ใช่
เห็นวิธีทำแล้วโอ้ ถูกแล้วแหละพี่ทำให้ผมเถอะ <laughs> ผมขายอย่างเดียว ให้ทำเองไม่ไหวอะ เครื่องมากแรง
โอ้แซ่บ
เคยเจอไปจะรัว อร่อย
มันแตกต่างนะคะ
กลับมาเสริมให้ทุกคน
อืม โอ้ท้องท้อง อืม
อืมเปรี้ยวอืม โอ้ เป็นอย่างงี้วะ
อันนี้เปรี้ยวอยู่แล้วป้า
โอ้
น้ำมันเยอะ
ว้า
ฉ่ำแต่รอบนี้มันเปรี้ยวมากเลยอ่ะ
มันเออ
ทุกทีมัน
ก็ไม่รู้แล้วมันเป็นยังไงแต่ก็กินครั้งแรกมัน
มันเปรี้ยวอย่างนี้แหละ
ถ้ามันจะเป็นอย่างนี้โอ้ย
มันเปรี้ยวมากเพราะว่ามันฉ่ำน้ำ
มันก็สุดเกิน
กินกี่รอบก็เปรี้ยวแต่รอบนี้รู้สึกว่ามันมันเปรี้ยวอย่างรุนแรงนะแต่ว่ามันก็แซ่บอ่ะคือกินข้าวเดียวรู้เรื่องพี่น้องตาตั้งตาซื่นนะพี่น้องเอ้าก่อนให้จากกันไปฝากไว้ด้วยแล้วกันจ้ะ
อือหื
เสียงดูดไหม
อ <laughs>
น้ำปลาหวานนะคะ สูตรโบราณเด้อพี่น้องเด้อใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นเอกลักษณ์ของอ่ะอัมพวาเด้อพี่น้องเด้ออ่าน้ำปลาหวานเนี่ย จะใช้วัตถุดิบเกรดดีนะคะไม่ว่าจะเป็นกุ้งแล้วก็กุ้งเล็กกุ้งใหญ่นะพี่น้องมึงนะ บ่แม่นกุ้งหน่อยๆเด้กุ้งแบบล้นเลยจ้ะเยอะมากนะคะรสชาติหอมกลมกล่อมอร่อยนะคะไม่ไม่หวานเลี่ยนเนาะหนึ่งกระปุกเนี่ยห้าร้อยสิบกรัมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็แพ็คคู่นะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษส่งฟรีนะคะได้ทั้งน้ำปลาหวานแล้วก็มะม่วงแช่อิ่มในราคาสองร้อยสามสิบบาทเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อราคาปกติอยู่ที่สามร้อยสามสิบบาทลดไปตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทนะคะผู้ใดสนใจนะคะอยากจะกินน้ำปลาหวานอร่อยๆสูตรแท้สูตรโบราณนะคะแล้วก็มะม่วงแช่อิ่มแบบนี้นะคะทักแชทเข้ามาหรือโทรเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับสามีไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ